สวัสดีครับ อีกครั้งนะครับเกี่ยวกับการลดขนาดไฟล์รูปภาพ คลิปที่แล้วผมได้นำเสนอ วิธีการลดขนาดไฟล์รูปภาพ โดยที่ขนาดของภาพยังเท่าเดิม ด้วยการใช้บริการของเว็บไซต์ tinypng dot com นะครับ ผลการทดลองใช้ก็เป็นที่น่าพอใจครับ สามารถลดขนาดของไฟล์ .jpg ที่ผมทดลองได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาทดลองกับเว็บไซต์นี้ดูบ้างครับ jpegmini dot com ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับการลดขนาดของภาพ ขนาดของไฟล์ภาพ จะลองมาทดสอบดูสิครับ ว่าขนาดของภาพที่ลดลงจะลดลงได้เท่าไหร่ แล้วก็คุณภาพของภาพจะเป็นยังไงบ้าง แต่โดยหลักๆผมว่าคงไม่แตกต่างจากเว็บที่แล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันเลยนะครับ ให้เราทดลองอัปโหลดไฟล์รูปภาพเมื่อเหมือนเมื่อคลิปที่แล้วก็คือว่าเราจะโหลดภาพลงไป ใช้ภาพเดิมแล้วกัน ภาพของคลิปที่แล้วเลย ได้เปรียบเทียบขนาดความแตกต่าง คลิปที่แล้วเราโหลดภาพนี้ลงไปนะครับ ทดลองภาพนี้แหละระหว่างนี้ก็รอให้เว็บทำกระบวนการของมันไปอัปโหลดเสร็จ รู้สึกว่าเว็บนี้จะอัปโหลดได้เร็วกว่าเว็บ TinyPNG นะครับ ขนาดของไฟล์ที่ลดลง จะเหลือประมาณ แปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลไบต์ ของ TinyPNG เหลือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองกลับไปดูสิ TinyPNG ทำได้เหลือขนาดไฟล์ที่ ห้าร้อยสิบเก้า กิโลไบต์ ส่วนของ jpegmini เหลือ แปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลไบต์ รู้สึกว่า TinyPNG จะลดขนาดไฟล์ได้เยอะกว่านะครับ ไซส์ก็คือมิติของภาพยังเท่าเดิมอยู่ เอาเราลองดาวน์โหลดกลับมาดูนะครับ อ่า เว็บไซต์นี้จะต่อชื่อไฟล์ให้เราเป็นลงท้ายด้วยคำว่ามินินะครับ เซฟลงมา เสร็จเรียบร้อยดาวน์โหลดลงมาแล้ว อันนี้ไฟล์ต้นฉบับ หนึ่งจุดหก เมก ที่ได้จาก jpegmini ห้า แปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลไบต์ ที่ได้จาก TinyPNG ห้าร้อยสิบเก้า กิโลไบต์ เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสามรูปนี้ ด้วยโปรแกรมเปิดภาพปกติทั่วๆไปครับ อันนี้ภาพ Original ภาพนี้ได้จาก jpegmini dot com ภาพนี้ได้จาก TinyPNG ครับสามภาพ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นความแตกต่าง แต่ขนาดของไฟล์ภาพสิครับ ของ TinyPNG ลดได้มากกว่าของ jpegmini dot com ก็เลือกใช้กันดูนะครับ แต่รู้สึกว่าของ jpegmini จะอัปโหลดได้เร็วกว่านิดนึง เลือกใช้กันดูครับผม